ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ขอความเจริญในธรรม และความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชน ผู้ได้สดับรับฟังพระธรรมทุกๆท่านในวันนี้ ตรงกับวันพุธที่หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ตรงกับวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนแปด ปีชวด ธรรมะรับอรุณในเช้าของวันนี้ จะได้น้อมนำแสดง พระธรรมคาถา ในเรื่องที่ ห้าสิบสอง ต่อจากการแสดงพระธรรมเมื่อเดือนที่แล้ว วันนี้แสดงพระธรรมคาถา ในเรื่องที่ ห้าสิบสอง เรื่อง กสิกวัตถุหรือเรื่องของชาวนา ผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นโจร พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อครั้งเสด็จประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน ทรงได้ปรารภถึงชาวนา ที่ได้ถูกจับกุมตัว ถูกกล่าวหาว่า เป็นโจร รักทรัพย์ ขโมยสิ่งของ จึงถึงกับต้องจะถูกประหารชีวิต แต่ว่า เพราะกล่าวอ้าง นะหรือกล่าวถึงพระพุทธเจ้า นะจึงได้ทำให้ชาวนานั้นพ้นนะจากความตายได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสแสดงไว้เป็นพระคาถาว่า ณตังกัมมังกตังสาธุ ยังกัตตวา อนุตัปปติ ยัสสะอัสสุมุโขโรทัง วิปากังปฏิเสวติ แปลความว่า บุคคลทำกรรมใดแล้ว ย่อมเดือดร้อนใจในภายหลัง ร้องไห้น้ำตานองหน้า เสวยผลกรรมอยู่ กรรมนั้นชื่อว่าเป็นกรรมไม่ดี ความพิสดารของเรื่องนี้ กล่าวถึงชาวนาท่านหนึ่ง นะที่ได้อาศัยอยู่นะที่กรุง นะที่กรุงสาวัตถี แล้วก็ชาวนาท่านนี้มีอาชีพในการประกอบกสิกรรมคือการไถนาเป็นปกติ นะทุกเช้าก็จะต้องนะตื่นขึ้นนะไปสู่แปลงนาของตนเอง นะเพื่อที่จะได้ทำการไถทำการหว่านเก็บเกี่ยวต่างๆ ทีนี้ในกรุงสาวัตถีในค่ำคืนหนึ่งก็เกิดเหตุขึ้น ก็คือมีโจรสองคน นะได้ นะแอบลักลอบเข้าไป นะภายโดยอาศัยช่องระบายน้ำใต้ดิน นะ แล้วก็ นะไป นะทำลายหรือว่าในขุดนะทำเป็นอุโมงค์ เพื่อที่จะได้เข้าไปขโมยทรัพย์สิ่งของ ในเรือนของเศรษฐีท่านหนึ่งในกรุงสาวัตถี เมื่อ ได้ขโมยสิ่งของ นะก็เอาทรัพย์สินนะที่พอจะติดตัวได้เป็นพวกทองเป็นพวกเพชรนิลจินดาต่างๆนะเมื่อได้มาแล้ว นะโจรทั้งสอง นะคนนั้นก็ นะหนีออกมาแล้วก็มาถึงแปลงนาของชาวนาท่านนี้ จากนั้นก็หาสถานที่ ทำการแบ่งทรัพย์นะที่ได้ขโมยมา เมื่อแบ่งทรัพย์ที่ได้ขโมยมาเสร็จก็ได้กันคนละหนึ่งห่อพก นะ จากนั้นก็เหน็บเอาไว้ นะชายผ้าของตนเองแล้วก็แยกย้ายกันหนีไป มีโจรท่านหนึ่งหรือโจรคนหนึ่งเนี่ยได้ทำนะห่อสิ่งของของตนได้ตกลงในขณะที่ทำการหนี โดยไม่รู้ว่านะทรัพย์ของตนได้ตกหรือหล่นลงไปที่นานั้น นะจากนั้น นะรุ่งเช้า นะชาวนานะก็จะมาทำการไถนาตามปกติ พระผู้มีพระภาคเจ้า นะทุกๆเช้าพระองค์ก็จะทรงใคร่ครวญแผ่ข่ายพยานไปว่า จะมีผู้ใด นะที่พอ มีอุปนิสัยบรรลุธรรม นะฟังธรรมแล้วบรรลุธรรมได้ในเช้านี้ ชาวนาก็ปรากฏในข่ายพยานว่า เมื่อพระองค์ไปถึงเนี่ย ชาวนานั้น นะจะได้พระองค์นั้นเป็น พยาน นะในการยืนยันว่าไม่ใช่โจร นะเพราะว่าเมื่อพระองค์ไปถึง ก็จะรู้ว่าชาวนาเนี่ยจะต้องไปพบกับห่อทรัพย์นั้นแล้วก็จะต้อง นะถูกทำร้าย ดังนั้นพอรุ่งเช้าก่อนที่ชาวนาจะไปถึงนะห่อ ที่ทรัพย์นั้นนะที่ได้ตกลง ก่อนที่จะได้ทำการไถนาพระพุทธองค์ก็เสด็จไปที่แปลงนานั้นก่อน ทรงเสด็จไปพร้อมกับพระอานนท์ เมื่อเสด็จไปถึงสถานที่ นะที่ทรัพย์นั้นตกอยู่ พระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เธอเห็นอสรพิษนั่นหรือเปล่า จากนั้นพระอานนท์ก็ก้มมองลงที่พื้น ท่านก็ได้เห็นห่อทรัพย์นั้นเช่นเดียวกันจึงได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพระองค์เห็น เป็นอสรพิษมีพิษร้ายแรงมาก เมื่อตรัสเช่นนี้เสร็จ นะชาวนา นะจึงได้อยู่ ในที่ไม่ไกลนัก นะได้ทำการถวายบังคม นะก็ได้ยินเสียงสนทนาระหว่างพระพุทธองค์นะกับพระอานนท์นั้น จากนั้นชาวนาก็คิดว่าคงจะมีงูอยู่จริงๆนะจึงได้คว้า เอาไม้เอาประตักนะที่พอจะนะป้องกันตัวนะเพื่อที่จะได้นะไปไล่หรือไปทำร้ายนะไม่ให้งูนั้นอยู่ตรงนั้นได้ เมื่อไปถึงชาวนาก็ได้พบกับห่อทรัพย์ที่พระพุทธองค์ได้กล่าวถึง จากนั้นชาวนาก็คิดว่าโอ้พระพุทธองค์คงจะคิดว่ามีงูอยู่ในห่อนี้แต่จริงๆแล้วมันมีทรัพย์มันมีสมบัติ โดยความที่ชาวนานั้นก็เป็นคนเขลาแล้วก็ไม่ได้มีปัญญาพิจารณาถึงโทษที่จะเกิดขึ้น นะจากการถือเอาทรัพย์เหล่านั้นซึ่งไม่ใช่ทรัพย์ของตนเอง ชาวนาก็ถือเอาทรัพย์เหล่านั้น นะไปแอบซ่อน นะภายในแปลงนาของตนเองภายในคันนา พอรุ่งเช้าสว่างเนี่ย เจ้าของเรือนที่ได้ถูกโจรปล้น นะเมื่อรู้ว่าเรือนของเองถูกโจรปล้นแล้วก็ได้ติดตามรอยเท้าของโจรเหล่านั้นไป เพราะในสมัยก่อนก็เดินกันตามผืนนาเดินกันตามท้องนาเพราะฉะนั้นก็จะปรากฏรอยเท้า นะของผู้ที่เดินอยู่ เมื่อติดตามนะก็มาพบสถานที่ที่โจรแบ่งทรัพย์ จากนั้นก็ติดตามไปเรื่อยๆนะก็ไปเจอกับทรัพย์นะที่ชาวนานั้น นะได้เอาไปซ่อนเอาไว้ นะภายในคันนาของตนเอง จากนั้นจึงได้จับ นะชาวนานั้น นะทำร้ายทุบตี นะเบียดเบียน แล้วก็นำตัวนะไปให้พระราชา ทรงตัดสินคดีคือให้โจรนี้ นะถูกประหารชีวิตนะเพราะว่าทรัพย์มีเป็นจำนวนมาก ก่อนที่โจรนะจะได้ถูกประหารชีวิตนั้น โจรได้พร่ำบ่นพูดแต่ประโยคที่พระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์เธอเห็นอสรพิษนั่นไหม เห็นพระเจ้าข้าอสรพิษมีพิษร้ายแรงมาก โจรก็พร่ำบ่นอยู่เพียงเท่านี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้ว นั้นราชบุรุษที่จะทำการประหารชีวิต นะก็ได้สอบถามชาวนา ที่ได้กล่าวอ้างชื่อของพระพุทธเจ้า ชาวนาก็บอกว่า เราขอจะได้พูดหรือได้กล่าวกับพระราชา จะถวายความเป็นจริงหรือจะกล่าวความเป็นจริงให้พระองค์ได้ทราบ นะเมื่อไปถึงแล้วก็ได้ นะทูลความเป็นจริงแก่พระราชา พระราชาก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศลเมื่อได้สดับเช่นนี้แล้วก็เลยบอกว่า เจ้าชาวนา เจ้าได้กล่าวอ้างชื่อของพระศาสดาซึ่งเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก ถ้าเช่นนั้นนะเราจะได้ไปเฝ้าพระพระพระพุทธเจ้าด้วยกัน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทั้งชาวนาทั้งพระราชา จึงได้เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าในตอนเย็นที่วัดพระเชตวัน เมื่อไปถึงแล้ว นะก็ได้กราบทูลเรื่องในการสอบคดีทั้งหมดให้พระพุทธองค์ได้ฟัง แล้วทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระองค์ได้ทรงตรัสเช่นนี้กับชาวนาจริงหรือเปล่า พระพุทธองค์ทรงตรัสรับรองว่า พระองค์ทรงตรัสจริง นะชาวนานี้ นะเป็นผู้ไถนาเป็นผู้ทำนา ถ้าเว้นเสียซึ่งพระศาสดาซึ่งเป็นที่พึ่งแล้ว ชาวนาก็จะนะไม่ได้ชีวิตในวันนี้ นะเมื่อทราบความเป็นจริงเช่นนี้แล้ว นะพระผู้มีพระภาคเจ้า นะก่อนที่ จะได้ เสด็จ พระราชาเสด็จกลับก็ทรงได้ตรัสแสดงไว้เป็นพระคาถา นะซึ่งแปลความไว้ณเบื้องต้นว่า บุคคลทำกรรมใดแล้ว ย่อมเดือดร้อนใจในภายหลัง ร้องไห้น้ำตานองหน้า เสวยผลกรรมอยู่ กรรมนั้นชื่อว่าเป็นกรรมไม่ดี เมื่อแสดงพระธรรม นะดังนี้จบลงชาวนา นะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุความเป็นแห่งพระโสดาบันในขณะนั้นนั่นเอง ท่านสาธุชนในการดำเนินชีวิตนี้ เราจะเห็นสาระแห่งพระธรรมในวันนี้ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงนั้นก็คือ การพิจารณาหรือการใคร่ครวญ ในการทำกิจต่างๆนะก่อนที่เราจะได้ทำกิจอันใดก็ตาม ควรที่จะได้ใคร่ครวญกิจที่ตนกระทำเสียก่อน นะว่าสิ่งที่ตนเองกระทำนั้น จะมีผลอย่างไร ถ้าทิ้งถ้าสิ่งที่จะกระทำนั้นมีผล เป็นความทุกข์เป็นความเดือดร้อนในภายหลัง แม้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขในขณะนั้นเราก็ควรจะงดเว้น เช่นเดียวกับชาวนานี้ ชาวนาไม่มีปัญญาในการพิจารณาว่าการที่ตนเองจะนำทรัพย์เหล่านี้มาเป็นของตนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็จะนำโทษมาให้แก่ตนเองในภายหลัง เมื่อชาวนาไม่ได้พิจารณาเช่นนี้แล้ว ความทุกข์จึงได้ติดตามมานะเป็นความเดือดร้อนจนกระทั่งเกือบจะต้องทำให้ตนเองต้องจบชีวิตลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตของเราท่านทั้งหลายก็คือ เราควรที่จะได้พิจารณาก่อน นะว่าสิ่งที่ทำมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์นำสุขหรือนำโทษมาให้อย่างแท้จริง แล้วสิ่งใดถ้าพิจารณาแล้วจะเป็นทุกข์ในภายหลังจะนำโทษมาให้ในภายหลัง เราก็ควรที่จะงดเว้น นะเช่นการดำเนินชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำงานไม่ว่าเป็นการพบปะพูดคุย เราต้องพิจารณาว่าสิ่งที่เราได้กระทำไปไม่ว่าจะเป็นคำที่พูด ไม่ว่าจะเป็นกิริยาที่แสดงออกไป ถ้าทำไปแล้วนำทุกข์มาให้แก่ตนเองนำโทษมาให้แก่ตนเองหรือผู้อื่นเราก็ควรที่จะงดเว้นเสียไม่กระทำสิ่งนั้น นะเพราะสิ่งนั้นเป็นกรรมไม่ดีที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นบาปกรรมเป็นกรรมที่นำทุกข์นำโทษมาให้ กรรมอะไรที่ทำแล้วนำทุกข์นำโทษมาให้ ในพื้นฐานแห่งสังคมและความสุขที่พระพุทธองค์ทรงวางเอาไว้ก็คือการมีศีลห้าเป็นพื้นฐาน ศีลห้านี้นี่แหละเป็นกรรมที่กระทำ นะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะได้ดำเนินชีวิตหรือจะใช้ชีวิตอย่างไรก็ตาม ควรที่จะได้พิจารณาว่าการกระทำของเราเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนเพื่อความทำร้ายเพื่อความประทุษร้ายสัตว์เหล่าอื่นอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นไปเพื่อความทุกข์เพื่อความเดือดร้อนเพื่อการฆ่าเพื่อการทำร้ายผู้อื่นก็ควรที่จะงดเว้นเพราะกรรมนั้นย่อมมีผลเป็นความทุกข์แก่ตนเองและผู้อื่น หรือการถือเอาทรัพย์สิ่งของหรือการประกอบอาชีพ ก็ต้องพิจารณาว่าการประกอบอาชีพการดำเนินชีวิตของเราเป็นไปเพื่อ การรักทรัพย์เป็นไปเพื่อการถือเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นไปเพื่อความเดือดร้อนเช่นนี้เราก็ต้องงดเว้น นะศีลข้อสามหรือการประพฤติผิดคู่ครองก็เช่นเดียวกัน นะในการใช้ชีวิตเราพบเจอกับคนมาก ในเพศตรงข้ามทั้งคนดีคนไม่ดีรูปร่างดีรูปร่างไม่ดีถูกใจไม่ถูกใจ แต่สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังคือการสำรวมระวังในเรื่องของคู่ครอง เพราะว่าถ้าทำไปแล้วล่วงเกินไปแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือความทุกข์แก่ตนเองและก็ครอบครัวและก็แก่ผู้อื่นด้วย กรรมนี้ก็คือเป็นกรรมที่ควรงดเว้น การพูดการใช้วจีคำพูด คำพูดอันเป็นไปด้วยการโกหกหรือคำเท็จ คำหยาบคำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อ ก็ควรที่เป็นวาจาที่ต้องงดเว้นเพราะว่านำทุกข์นำโทษมาให้ แล้วก็ในการสังสรรค์ในการ ใช้ชีวิตเกี่ยวกับความสนุกสนานก็ควรที่จะงดเว้นในเรื่องของอบายมุข เพราะว่าสิ่งที่เป็นอบายมุข ย่อมนำความทุกข์มาให้อย่างแท้จริง นี่คือกรรมไม่ดี เพราะฉะนั้นกรรมไม่ดีเช่นนี้ เราเป็นชาวพุทธเรา ได้ทราบ นะถึงสิ่งอันประเสริฐแล้วว่าถ้าทำไปแล้ว นะการล่วงละเมิดศีลห้าเป็นสิ่งที่ทำความทุกข์มาให้ในภายหลังหรืออาจจะกระทั่งในปัจจุบันก็ได้ เราก็ควรที่จะงดเว้นเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะดังนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย นะกรรมอันใดที่กระทำแล้วนำทุกข์มาให้ นะหรือนำภัยมาให้เป็นความเดือดร้อนในภายหลัง กรรมนั้นเป็นกรรมไม่ดีมีโทษก็ควรที่จะได้งดเว้น แต่ว่าก่อนที่เราจะมีสติหรือก่อนที่เราที่จะพิจารณาเช่นนี้ได้เราก็ต้องมีสติเป็นเครื่องคุ้มครองตนเองก่อน เพราะฉะนั้นสติจึงเป็นเรื่องสำคัญถ้าหากว่าปราศจากเสียซึ่งสติแล้ว ความรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรมีคุณอะไรมีโทษก็จะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะนำไปสู่ความเข้าใจ ว่าดีว่าชั่วว่าถูกว่าผิดได้ก็คือสติ จึงเป็นเรื่องใหญ่ว่าในการใช้ชีวิตของเราควรที่จะได้ฝึกในการพัฒนาสติของเรา คือให้มีความรู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ สิ่งที่ทำคำที่พูดมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ถ้าเราพิจารณาเช่นนี้ได้การใช้ชีวิตของเราจะง่ายขึ้น ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนความสุขความสบายใจก็จะเกิดขึ้นแก่เราได้มากในส่วนใหญ่ แต่ถ้าเราไม่ได้มีสติไม่ได้มีสัมปชัญญะ ไม่ได้มีปัญญาใคร่ครวญว่าสิ่งที่ทำคำที่พูดดีหรือชั่ว การดำเนินชีวิตของเราก็กระท่อนกระแท่น ทำดีบ้างทำชั่วบ้างทำถูกบ้างทำผิดบ้าง ชีวิตก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ปะปนกันไปเช่นนี้ แต่ว่าเมื่อไรที่เราใช้ชีวิตอย่างมีสติเว้นจากสิ่งที่เป็นโทษเสีย ชีวิตของเราส่วนใหญ่ก็จะมีความสุข ยืนเดินนั่งนอนก็มีความสุขอยู่ที่บ้านก็มีความสุข อยู่ที่ทำงานก็มีความสุขอยู่ที่โรงเรียนก็มีความสุขอยู่ที่สังคมไหนก็มีความสุขได้ เพราะนั้นการดำเนินชีวิตสติเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะจึงขอฝากแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายว่าในการดำเนินชีวิต นะควรที่จะได้มีสติพิจารณาก่อนแล้วก็มีปัญญาใคร่ครวญอย่างดีว่า สิ่งที่ทำคำที่พูดมีประโยชน์หรือเปล่า แล้วก็อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือทรัพย์ ทรัพย์นี้พระพุทธองค์ในพระศาสนาเปรียบได้ดุจอสรพิษร้าย เพราะว่าบางคน นะใช้อาศัยทรัพย์นี่แหละทำให้ตนเองต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างแสนสาหัส บางคนล่วงละเมิดศีลก็เพราะทรัพย์อยากได้ทรัพย์ของคนอื่นก็ไปฆ่าเขาไปขโมยเขาไปผิดประพฤติผิดคู่ครองก็เพราะอยากได้ทรัพย์พูดจาโกหกก็เพราะอยากได้ทรัพย์หรือแม้แต่ การดื่มสุรายุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเหล่านี้ก็เพราะเรื่องของทรัพย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นทรัพย์นี้ถ้าใช้ไม่ดีก็เปรียบเสมือนกับคมดาบทั้งสองคม นะจับไม่ดีก็บาดมือถ้าจับดีก็อาจจะนำคุณมาให้สร้างสมอริยทรัพย์อย่างอื่นได้ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตที่อยู่กับทรัพย์นี้ เราควรที่จะมีสติในการใช้ทรัพย์ในการจับจ่ายทรัพย์ ควรใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ระวังโทษอันเกิดขึ้นเพราะทรัพย์ เช่นเดียวกับชาวนานี้นะต้องถูกทุบตีถูกทำร้ายจนกระทั่งเกือบถูกประหารชีวิตก็เพราะทรัพย์นั่นเองที่เปรียบเสมือนกับอสรพิษร้าย เพราะฉะนั้นสาระแห่งธรรมในวันนี้สิ่งที่เป็นสาระสำคัญสองเรื่องก็คือ การทำสิ่งใดควรที่จะได้ใคร่ครวญเสียก่อนคือมีสติเสียก่อนที่จะทำสิ่งนั้น ถ้าสิ่งนั้นมีโทษก็ควรงดเว้นกรรมใดที่มีโทษในภายหลังก็ควรงดเว้น แล้วอีกประการใดก็อีกประการหนึ่งก็คือ ทรัพย์ที่เราจำเป็นจะต้องมีอยู่ในชีวิตนี้จะต้องใช้เขาด้วยความระมัดระวัง อย่าให้ทรัพย์ของเรากลายเป็นอสรพิษที่มาทำร้ายเรา ดังนี้แล้วสมด้วยพุทธภาษิตนะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ณเบื้องต้นความว่า บุคคลทำกรรมใดแล้วย่อมเดือดร้อนใจในภายหลัง ร้องไห้น้ำตานองหน้า เสวยผลกรรมอยู่ กรรมนั้นชื่อว่าเป็นกรรมไม่ดี คาถาสุภาษิตคำกรอนในวันนี้ประพันธ์โดยพระราชกิติเวทีรัชตะวันโนได้ประพันธ์เอาไว้ว่า ทำกรรมใด ร้อนใจในภายหลัง น้ำตาหลั่งร้องไห้ใจโหยหา เสวยผลแสนทุเรศเวทนา กรรมนั้นอย่าทำไปเพราะไม่ดี ธรรมะรับอรุณในเช้าวันนี้ ก็พอสมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในกุศลกรรมและความดีงามต่างๆ ตลอดจนถึงบุญกุศลแห่งการภาคเพียรปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระทำความดีจงบังเกิดมี แก่ท่านสาธุชนให้ได้รับผลเป็นความสุขเป็นความราบรื่นในชีวิต และถึงบรมสุขกล่าวคือมรรคผลนิพพานโดยง่ายทุกท่านทุกคนเทอญ